อันนี้เป็นหมึกสาย octopus octopus เฮ้ย
หมึกสายแดดเดียว ของมาร์กเอดีนา
ขีดละหกสิบบาททุกคนใครว่าไม่แพงบ้างครับ
ใช่
ตัวที่แก
นี่ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดป๊าบเออ
มึกไปโรงเรียนบ่ท่าน
เป็นอย่าง
มึกไปสาย
<laughs> เอา
หืม
สวัสดีค่ะพี่ดาว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ปลาไข่โอ้นี่ไง octopus ขายยังไงครับพี่
ปลาหมึก
กิโลหกสิบบาทจ้า
ขีดละหกสิบบาทเอาเอาเอาสิอยากกินปะ ต้องแรปต้องแรปไปฟังก่อน
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
บออันนั้นมันง่ายเอกเกิน
เอาเอาไหน
กุ้งหมึกสายแดดเดียวกุ้งหมึกสายแดดเดียว
มันยากไป
หมึกสายแดดเดียว
ไม่อยาก
<laughs> เออเอากลับไปดาว
หนึ่งสองสาม
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
โย่
ห้าหก
เจ็ดแปดโย่
หกเจ็ดแปด
เจ็ดแปด
แปด
แปด
โยโย
แปด
เออ
มาเอาขีดนึงค่ะ
มา อันนี้เป็น หมึกสาย octopus octopus
หมึกสายแดดเดียว ของมาร์กเอดีนา
เฮ้ย ขีดละหกสิบบาททุกคนใครว่าไม่แพงบ้างครับน่ากินมากเลยเดี๋ยวผมให้ดูนะที่นี่น่าจะเยอะเนาะอยู่ริมทะเลเลย
ใช่ เออ
ช่วงนี้หมึกสายหายาก
อ๋อเหรอ
มากเพราะว่าเราใช้เป็นหมึกเรือประมงพื้นบ้านนะคะมันไม่ค่อยมี
อ๋อ อ๋อเป็นหมึกของชาวบ้านเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นเรือชาวบ้านเรือหมึกสะอาเรือ
อ่า
แบบอ่าเขาเรียกอะไรหมึกสายเรือหอยอะค่ะใช้หอยสังดักอะค่ะ
อ๋อ
มันหายาก เพราะว่าเราไม่ได้ใช้แบบหมึกที่แช่น้ำอะค่ะ
อ่า
มันก็เลยจะหายากกว่าปกติ
นี่ครับ หมึกสดๆเลยนะทุกคนนะ
ราดน้ำจิ้มเลยนะคะหรือว่าแยก
ลาดเลยบอ
หลาดเลยวะ หลาดเลยหลาดเลย
ลาดเลยค่ะ
นี่สายนะครับราดน้ำจิ้มซีฟู้ดป๊าบ เอออ่าได้แล้วครับหกสิบบาท <laughs> อ่ะ
อ่ะ
เอากินเลยได้นะลองซิมเบิ้งซิมเบิ้ง
ซิมบัง
หมึกสายหมึกสาย เป็นไง
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บอุ้ย
น้องบอกเผ็ด
เว้ยอ๋อนี่ปลาไข่ก็มีปลาไข่
ปลาไข่
สวัสดีค
ตัวเล็กห้าสิบ
กล่อง่เล็กห้าสิบ
ะ
อ๋อเป็นกล่องนะ
บาทกล่องหนึ่งจะได้ประมาณเจ็ด
อ๋อกล่องเล็กห้าสิบกล่องใหญ่ร้อยลองซิมเบิ้ง
สิลองซิมเบิง มึกไปโรงเรียนบ่ท่าน
เป็นอย่าง
มึกไปสาย
<laughs> เอา
หืมน้ำจิ้มแซ่บแล้วก็หมึกหนึบๆมากเลยอ่ะ
ถึงปะ มากกว่าเลยนะ
แซ่บ
อยากกินปะ
จ๋า
อุ้ยตัวเล็ก จำพี่ดาวได้เหรอลูก
อุ้ย
ติ๊กตอก
ใช่เหรอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้า
น่ารักมากเลย
<laughs>
ดูพี่ที่ไหนคะใน TikTok ก็เดินมาพี่ดาว
ดู TikTok <laughs>
เสียงแจ๋วมากเลย
เออ
อยู่ปอไหนกันเนี่ย
วันหนึ่ง
ตัวหนึ่งโอ้
ปอหนึ่งเอออยู่ปอไหน
ให้
อุ้ยให้อะไรเนี่ยโอ
อุ้ยให้ อุ้ย
้
เต็มบ้านหน่อยมาให้
<laughs> มาหน่อยมาหน่อย
อุ้ยน่าฮักแท้
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะกินปลาหมึกบางเอ๋ยดาซื้อให้
กินปลาหมึกไหม เอามามามา
เอาขีดหนึ่งค่ะให้น้อง
อ่าซื้อปลาหมึกให้น้อง
อุ้ย คนเอามาเอาหน่อยมาให้
<laughs>
มาเฮากะสิซื้อปลาหมึกให้ ยน่ารักชื่อน้องอะไรคะ
หงหยก
น้องหงโยก
น้องหง น้องหง
ติดตามพี่ดาวทางไหน อย่ามาทางโทรศัพท์ได้ <laughs> อยู่ปอไหนคะ
<laughs>
ปหนึ่งค่ะ
ปหนึ่งค่ะ โอ้ย น่ารักจังเลยโอ้ยไปเอามาแต่ใส่นี่ลูกมาหน่อยนี่
มาหน่อย
ที่นี่จะคึกคักทุกเสาร์
อ๋อศุกร์เสาร์
ศุกร์เสาร์ใช่ไหมครับมีมีถนนคนเดินใช่ไหม
ใช่ปิดถนนเส้นนี้ค่ะมีตลอด
อ่า
อ๋อ ปิดถนนนี่เลยเหรอคะ อ๋อ
ถ้าใครมานะแนะนำศุกร์เสาร์นะ จะมีถนนคนเดิน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
นี่จ้า
อ่าอ่าพี่ดาวซื้อให้ขอบคุณจ้า
ขอบคุณนะคะ น่ารักมากเลย มากอดหน่อยกอดหน่อย
<laughs>
เอฟซีตัวหน่อยเฮ้า
ได้มาหน่อยตัวหนึ่ง
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวมาหน่อยน้ำ
<laughs> ให้เขาเบิ่งนะ โอ้ทำเองด้วยนะ
เอามาหน่อย มาให้มาน้อยน้องทำเอง
<laughs> ขอถ่ายรูปกับพี่ดาวนะหนึ่งสองสวยหนึ่งสองขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบา ย
<laughs> น่ารักมากเลย